เรามาออกกำลังกายกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเล่นที่สนามแบดมินตัน เก้าหนึ่งสอง ค่ะ เพราะว่าสนามที่นี่พี่ๆเขาเล่นกันสนุกมาก อยากจะเชิญชวนทุกคนอ่ะดูได้จากพี่ๆข้างหลังนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปแปะให้ด้วยว่าสนุกกันแค่ไหน อยากให้ทุกคนมาลองเล่นเล่นกันสักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจไปตลอดมนุษย์เลยค่ะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้รายการ Film Channel นำผู้ชมมาถึงสนามกีฬาแบดมินตัน เก้าหนึ่งสอง นะครับ ก็ถือโอกาสนำเสนอคลิปสนุกๆให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ หลังจากเงียบหายไปถึง สามสี่ วันนะครับ ก็ทีมงานถือโอกาสให้ท่านได้ออกกำลังกายนะครับ เชิญชวนให้ออกกำลังกายกันทุกคนในช่วงนี้นะครับ ถือว่าการออกกำลังกายซื้อหากันไม่ได้ต้องทำเองครับ
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make a
อีกส่วนหนึ่งถือว่าป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยนะครับ สร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง แล้วเราจะปลอดภัยจากไวรัสโควิดตลอดไปครับ
Want to be with you, call my name, love. Ooh.
ครับอย่าลืมท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ดูและมีประโยชน์ทำให้ท่านเพลิดเพลินมีสาระก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันทุกครั้งทุกคลิปนะครับ
Do I wanna know? Something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you.
ครับ สามอย่างที่ต้องทำนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส ทานอาหารให้มีคุณภาพครับ และท่านผู้ชมจะปลอดภัยจากโรคทั้งจากโรคทั้งหลาย สุขภาพแข็งแรงตลอดไป สวัสดีครับ
You tonight. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.
Ooh, I think it's slowing down now. More give me hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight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 , tonight. Let me if you want tonight.